ค่ะ สุดยอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เจอกันกี่ครั้งกี่ครั้งก็หล่อขึ้นทุกครั้งเลยนะคะดูสุขภาพดีรูปร่างดีอยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้เดี๋ยวให้คุณหมากเนาะได้กล่าวทักทายคุณลูกค้าของเราแล้วก็แฟนคลับอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะครับ ดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขนะฮะ แล้วก็ enjoy กับกิจกรรมของเราในวันนี้นะเพราะวันนี้เนี่ยที่นี่มีของมาแจกด้วยถูกไหมมีเกมมาให้เล่นด้วยนะครับผมทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้ว
อ่ามาร่วมสนุกกันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะอย่างที่คุณหมากพูดเลยว่านะคะในช่วงท้ายค่ะเราจะมีสิ่งพิเศษให้คุณได้ขึ้นมาถ่ายภาพคู่กับคุณหมากนะคะที่ด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะโดยเราจะรับสิทธิ์จำนวนจำกัดใครที่อยากจะขึ้นมาถ่ายละรูปคู่บนเวทีลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ชุดสีส้มเลย
ครับผม
นะแต่ว่าเราก็มีกติกาเงื่อนไขในการขึ้นมาคือต้องใส่แมสขึ้นมา
เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับต้อง
ถูกต้อง
save ตัวเองนะ
แล้วก็รักษาระยะห่างให้เราด้วย
อ่ะ ครับ
นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนนะคะช่วงนี้นะคะโอ้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ครับผม
อากาศหนาวก็เริ่มมาแล้ว
หนาวเริ่มมาร้อนก็เริ่มมาฝนก็มาอีก
ฝนก็มา
งงไปหมดแล้วครับในตอนนี้
จะเข้าปลายปีแล้วมี plan ไปเที่ยวไหนไปพักผ่อนที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ มี plan ไปเที่ยวไหนบ้างก็จริงๆช่วงนี้ก็อยากจะให้ทุกคนครับเน้นไปเที่ยวในประเทศนะครับผมเพราะว่าจะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งออกนอกประเทศไม่ได้นะครับผม
อืม ค่ะ <laughs> ถูก
<laughs> ก็นะก็ไปเมืองไทยเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวสวยงามเยอะแยะเลยที่เรายังอาจจะยังไม่เคยได้ไปเนาะก็เดี๋ยวนี้เนี่ยคาเฟ่ต่างๆร้านอาหารต่างๆเปิดใหม่เพียบเลยเพื่อต้อนรับคนไทยด้วยกันนะครับผมเออ
อืม อืม ใช่ ไปท่องเที่ยวกันนะคะท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะช่วงนี้โหต้องบอกว่าละครเนี่ยเพิ่ง
ครับ
on air ไปตอนแรก
ใช่ครับ
ใช่ไหมโอ้โหหลายท่านบอกติดเลยตอนแรกก็ติดเลยพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์กันใหญ่เลย
ขอบคุณครับไหนน้องแป้งเมื่อกี้ไหนเสียงใคร
ในน้องแป้งอยู่ ไหนตามหาน้องแป้ง
น้องแป้งโอ้ยโตขึ้นเยอะเลยน้องแป้ง
น้องแป้งมาเมื่อวานหรือเปล่าน้องแป้งอ่ะ แอบแซว
นะฮะฮะ
แอบแซวแขกรับเชิญเมื่อวานค่ะนะคะใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทีเดียวเออนะคะพูดถึงละครนะคะเรื่องฟ้ามีตะวันนะคะก็
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
on air ไปแล้วตอนแรกนะคะ
ใช่ครับ
บางท่านก็ได้ดูได้ฟินกันแต่ว่าบางท่านยังไม่มีโอกาสได้ดู
อืม
บอกเขานิดนึงคุณรับบทเป็นอะไรจะฟินขนาดไหน
รับบทเป็นพี่อาทิตย์ครับที่บอกไปแล้วนะครับผมไปดูย้อนหลังกันได้นะครับที่แอปพลิเคชัน ซี เอส สาม Plus นะครับผมก็เอ่อเอ่อ on air ไปหนึ่งวันเองนะครับไปดูย้อนหลังได้แล้วก็วันต่อไปเนี่ยคือวันพุธหน้าวันพุธที่จะถึงนี่แหละพุธพฤหัสนี้ครับผมอืม
อืม on air กันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ก็จะ on air ตามกันมาใช่ไหมเกมล่าทรชน
ครับ เกมล่าทรชนครับก็โอ้โหพลิกอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อ
เพราะว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นหนังแอคชั่นเลย
อืม
ครับผมต่อสู้เลยเป็นตำรวจเลยถ้าใครอยากดูละครบูบูเท่ๆนะฮะก็ฝากติดตามชมนะครับผมเกมล่าทรชน
ต่อสู้อย่างนี้เลย เกมล่าทรชนบูบูเท่ๆแบบนี้ต้องมีโชว์ซิกแพคแน่นอน
ครับ แน่นอนแต่ดูเรื่องนี้เรื่องนี้ด้วย กับฟ้ามีตะวันก็มี
นี่เหรอ เอ้
มีเยอะเลย
ยโอ้โห มีเยอะเลยด้วย
ครับ เอ อาร์ ให้ถอด
เอ้ย อะไรนะ
ฮะ เคลียร์กับคิมยัง เคลียร์ยัง
เคลียร์กับคิมเอ้ยเขาเคลียร์กันแล้วล่ะ
เราถอดเป็นหน้าที่
อ่า
ครับผม
ก็รอติดตามกันนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องเนาะเกมล่าทรชนนะคะเรื่องของการดูแลรูปร่างแล้วก็สุขภาพให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาเชื่อว่าคุณหมากก็มีวิธีการดูแลมีเคล็ดลับอะไรช่วยแชร์พวกเราฟังนิดหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ครับ ได้เลยเหมือนที่พูดทุกครั้งครับเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้แล้วก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะครับผมเอ่อสามดื่มน้ำเยอะๆ
อืม ค่ะ
เอ่อดื่มน้ำเปล่าอะไรเงี้ยผมแทนแทนที่จะดื่มน้ำที่มีน้ำตาลนะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็หากิจกรรมทำในแต่ละวันช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยหากิจกรรมทำไปเที่ยวไปเดินเดินเขาอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่
อืม อืม อื
เออเพื่อให้ได้ร่างกายได้ขยับบ่อยๆนะฮะครับ
ม ค่ะอืมนะคะนี่ก็เป็นวิธีการดูแลตัวเองต่อยิ่งช่วงของด้วยอ่ะคุณหมากสามารถเลือกหมวดไหนก่อนก็ได้
ครับ ได้ครับทุกคน อ่ะตั้งใจฟังขอดูก่อนนะ
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
ขอเวลา อ่า
หมวดไหนก่อนก็ได้ข้อไหนก่อนก็ได้ อ่า ดูสิ
โอ้ยตายตาย โอ้ยเดี๋ยว
อ่ะลองดูลองดู ข้อที่หนึ่งของเราจะเป็นหมวดของอะไรดี
โอเค
จะจะมีใครตอบได้ไหม
ข้อที่หนึ่งผมเลือกเป็นหมวดผลไม้แล้วกันเอาง่ายๆก่อน
ผลไม้ที่มีรสหวานใช่ไหมคะ
นะ ผลไม้ที่มีรสหวาน
โอเคถ้าเกิดคุณพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ
ครับผม ผมพูดได้ใช่ไหมไม่ต้องแบบเอาโอเค
พูดได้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 
อะไรเอ่ย มีหนาม เดี๋ยวดิ มีหนาม เล็กๆแค่นี้แหละ
หนามเล็กๆแค่นี้
มีหนามเล็กๆโอเค
หนามหนามเจ็บไหมอ่ะ
ถ้าโดนจังๆก็อาจจะเจ็บแต่ว่าถ้าสัมผัสก็นิดหน่อย
เออ
เออ
มีใครรู้แล้วบ้าง
มีหนามเล็กๆนะฮะอาเตรียมตัวเดี๋ยวให้ให้ให้คุณดูดีกว่า
อ่ะเตรียมตัวได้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 นะคะอ่ะเดี๋ยวฉันส่งสัญญาณเนาะใครตอบข้อนี้ได้ให้
ครับ
ปิดปากค่ะ ใครปิดก่อนแล้วพี่เจอเหมือนคนนี้เนาะอ่าด้านหน้าเวทีของเรามาเลยค่ะขั้นแรกมาเลยขึ้นมาบนเวทีเลยเร็วมากเหมือนรู้เลย
อะไรเอ่ยมีหนามเล็ก
มีหนามเล็กๆอ่ะนะเดี๋ยวเราลองให้ตอบดูอ่ะเผื่อเผื่อได้เผื่อเผื่อเผื่อ
ๆผมใบ้ถูกหรือเปล่าดีกว่า คือผมถูกไหมได้ไหม
ดิฉันเออก็น่าจะถูกนะดิฉัน
ได้ครับ
อ๋อ
เล็กไหม
เล็ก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 จริงเล็กจริงอ่ะ
อ่า อะไรเอ่ยมีหนามเล็ก
มีหนามเล็กๆนะคะ อ่ะลองดูลองดูอ่ะคำตอบนั่นก็คือ
ๆเฮ้ย
ไอ้ก็มีหนามเล็กแต่ว่ายังไม่ใช่อ่ะเราให้ตอบอีกสักสองคำตอบ
อ่ะลองคิดมาอ่ะสละมีหนามถูกต้องอันนี้ได้ละ
อ่ะอ่ะอ่ะ ได้แล้วอ่ะ
เปลือกสีเขียวอ่ะ
เปลือกสีเขียว
อ่ะเปลือกสีเขียวมีหนามเล็ก
อ่ะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ๆอะไรนะ
ทุเรียนทุเรียนยังไม่ใช่
ทุเรียนลูกเล็กเหรอ ทุเรียนก็ยังไม่ใช่แต่ทุเรียนก็มีหนามอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เออ เฮ้ยเฮ้ย เอออ่ะเราตอบเอามั่นใจไหมมั่นใจไหม
อ่ะตอบมั่นใจแบบมั่นใจเลยอ่ะเมื่อกี้
อ่ะลองดู ขนุนค่ะ
ขนุนครับ
ขนุนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ค่ะ โอ้โห ก็หนามเล็กๆก็มีเยอะเหมือนกันเลยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนยืนประจำจุดให้เรา
ไม่รู้จะใบ้อะไรเลยเนี่ย
อ่ามองกล้องมองกล้อง
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับที่
นี่ก็ยังสับสนว่าเรา
ขอบคุณมากที่ขึ้นมาร่วมเดาด้วยกันนะครับ
เออร่วมเราด้วยกันนะ
โอเค อ้าวซ้ำ
ได้ได้ค่ะเอาหมวดอื่นก็ได้หรือหมวดเดิมก็ได้ เอาอาหารไหม
หมวดอาหารสี่ภาคเหรอ
เออ
ได้หมวดอาหารสี่ภาคผมก็ต้องได้แล้วล่ะเพราะผมเป็นคนใบ้
เอาภาคก่อนก็ได้ภาคไหนดี
ภาคใต้แล้วกัน
อ่ะไปภาคใต้ค่ะพาไปเที่ยวใต้
อ่าไปภาคใต้นะฮะใครอยู่ภาคใต้บ้างไหนยกมือหน่อยสิ
ภาคใต้
มีไหมอ่ะภาคใต้ น่าจะตอบได้
เอออาหาร
จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ขอจังหวัดด้วยเออ
อาหารอะไร มีกลิ่น ฉุน
กลิ่นฉุนๆเป็นอาหารเป็นอาหาร
ๆเป็นอาหารผมว่าอีกถูกไหมเนี่ย
นะคุณคุณเลือกข้อไหน
มีกลิ่นฉุน
อ๋อ เมื่อกี้มีคนตอบมีองค์ประกอบอยู่ในนั้น
อ่ามีมีองค์ประกอบนั้นแน่นอนแต่ว่ามันต้องแบบไปทีไรแบบต้องสั่งอ่ะใช่ไหม
อ่า เออไปที่ไหนต้องสั่ง
ต้องสั่ง
หกพยางค์หกพยางค์
หกพยางค์ด้วยเหรอคุณมีอะไรจะใบ้เขาอีกไหมช่วยผมด้วย
เออหกพยางค์ด้วย นะเมื่อกี้นี้มีคนตอบมาแล้วนะของดีของภาคใต้สีเขียวๆนั่นแหละ
สีเขียว
อ่ามีองค์ประกอบนั้นแล้วก็ภาคใต้ก็มีทะเลเนาะ
อ่า ถูกต้อง
ก็ต้องมีสัตว์ทะเลเข้ามาเอยู่ในเมนูนี้เออ
อ่า เอา
สัตว์ทะเลก็ตัวขดๆอ่ะเอออ่ะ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 
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม แล้วก็มีอ่ะได้ได้
ได้ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเลยเดี๋ยวช่วยใบ้ต่อ
เออเออช่วยกันเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
เอามือลงก่อนนะ
ใครตอบข้อนี้ได้ให้ยกมือ สีขาวด้านนอกค่ะเออ
เชิญเลยครับมา
นี่เลยตาทิพย์ที่ฉันมาแล้วนะคะสีขาวด้านนอกมองเห็นแต่ไกลเลย
อ่า
เชิญด้านบนเวทีใส่แมสขึ้นมายืนประจำจุดให้ดิฉันนิดนึ
สวัสดีครับ
งสวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
คุณบีคุณบีค่ะตอบว่าอะไรคะ ค่ะ ค่ะ กุ้งค่ะสตอ ค่ะ นะ
สตอผัดใส่มีกี่พยางค์นะเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยว
หกพยางค์ค่ะ
หกพยางค์สตอผัดใส่กุ้ง แห้ง สตอเอ้า มามามาลองครับ
สตอผัดกุ้ง อ่า
อันแน่ ได้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับผมถูกต้อง
คำตอบคือสตอผัดกะปิใส่กุ้ง
เอาจนได้แหละ สตอผัดกะปิกุ้ง
เออผัดกะปิกุ้งไม่มีใส่
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนยืนประจำจุดก่อนนะคะยืนถ่ายรูปกันก่อนโอเค ลืมถ่ายรูปมองกล้องตรงกลางทีมงานนะ มีองค์ประกอบเยอะเนาะ
สตอผัดกะปิกุ้ง
เออ
กุ้งผัดกะปิสตออ่า
เอายังไงก็ได้สลับก็ได้
สตอกับกุ้งผัดช่างมันเถอะ
อันนี้อยากกินแน่นอน อ่ะข้อสามจ้ะเอาหมวดอะไรดีข้อสาม
อะไรดีอะไรดี
ไปไหนดี
หมวดอาหารทะเลแล้วกัน
ได้เลย อาหารทะเล
ช่วยผมหน่อยดิ
ได้ได้ได้ค่ะอาหารทะเล
อะไรดี นี่เหรอ
อ่ะได้เลยเออ
เอาง่ายๆแล้วกันง่ายๆเอ่อเวลาชาวต่างชาติมาเวลาชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยนะฮะ
อืม
เขาต้องอยากลองทานอะไร เออง่าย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 นะง่ายง่ายง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งตอบนะฮะ
เอ อ เป็นเมนูประจำชาติเลยเป็นเมนูประจำชาติเลย
เออ
คิดว่าตอบได้นะถ้าตอบได้จะมีใบเพิ่ม อ่าเอาใบอีกหนึ่งคำแล้วกันมีน้ำด้วย
มีน้ำ
อ่า มีน้ำอยู่ในนั้นด้วยโอเคใครตอบข้อนี้ได้ให้ เอามือจับผม คนไหนคะคนนี้ฝั่งนี้อ่ะพี่เจินนะคะพี่เจินเชิญมาเลย แต่ว่าคุณหมากใบประโยคแรกก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วล่ะอ๋อเป็นอะไรที่ง่ายมากยืนประจำจุดให้เราชื่อน้องอะไรเอ่ย
รู้หมดเลยเนาะ ครับผมสวัสดีค่ะ
เบสค่ะ ตอบว่า ต้มยำกุ้งค่ะ เฮ้ย
ต้มยำกุ้งเป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับแค่ขึ้นมาก็ได้รางวัลแล้วเห็นไหม
อายืนประจำจุดให้เราเดี๋ยวถ่ายภาพกันก่อน
อ้าว โอเคครับ
ข้อสามแล้วเหลือสองข้อสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอ่ะ
สองข้อสุดท้าย
สองข้อสุดท้ายเอาตัดไปง่ายๆบ้างดีกว่า
ได้เลยผลไม้ก็ได้นะ
ครับผม
มีผลไม้ที่มีกลิ่นหอมก็มีมีรสหวานก็มีเออ
อืม
ไปไหนดี
ผลไม้มีกลิ่นหอมเหรอ
อ่า
เราจะไปยังไงโอเค
เอาอันนี้
ผลเอางี้ ผลไม้ที่มีกลิ่นหอม มันก็หอมหมดหรือเปล่า มีเปลือกสีเขียว
เออ
ข้างใน
ต้องมี
เป็นสี มันมี
เขียวเขียวอ่อนๆเออ
เขียวๆอ่อนๆเขียวๆเหลืองๆอ่ะ
เออกลิ่นหอมมาก
หอมๆอ่ะ หวานๆเลยอ่ะหวานๆเฮ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
เออหวานมาก เป็นผลไม้มาจากเมืองนอกด้วยใช่ไหมคะอันนี้
เมืองนอกด้วย
เออเมืองนอกด้วย
ที่อื่นก็มีประเทศไทยก็มี
แต่ว่าตอนนี้ที่ประเทศไทยปลูกได้แล้วเออ
ถูกต้อง ถูกต้อง หวานหวานหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เออ อ่ะ เชื่อว่าทุกคนรู้คำตอบแล้วล่ะใครตอบข้อนี้ได้ให้ ยกมือขึ้น ตาทิพย์อยู่ไหนคะตาทิพย์ดิฉันตาทิพย์อยู่ตรงไหนคะ น้องคนข้างหน้าคนนี้อ่ายืนประจำจุดให้ดิฉันเลย
จริงๆนี่คนนี้เขาตอบถูกหลายข้อแล้วนะเนี่ยเออ
ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ทัน
เออ
นะอ่ะ
อ่ะ
ชื่อน้องอะไรเอ่ย ตอบว่าแคนตาลูป
เฮ้ย
เอ้ย
มันใกล้เคียงมากเลยให้อีกทีหนึ่งมันใกล้ใกล้เคียงมัน
แก เหมือนแคนตาลูปเลย
เอ้
เอ้ยเป็นคำตอบที่
ย ถูกต้องครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวรับของรางวัลเลย มองกล้องมองกล้อง ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ครับขอบคุณครับเราข้อสุดท้ายมา
ไหวอยู่นะ
เอาอะไรดีล่ะ
อ่า
อะไรนี่เหรอ
เออ
โอเค เรียกได้ว่าผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ประจำชาติของเราอีกอย่างหนึ่งเลย
อืม เออ
มีเอกลักษณ์มาก
เป็นราชาเลย
ใครตอบไม่ได้นี่แย่แล้วมีกลิ่นแรงมากเป็นราชาผลไม้
ใช่
เออ อร่อยหวาน
มาก
อืม โอเค
มี มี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 หนหนามด้วยเอ
เออโอ้ย
อแต่ไม่บอกว่าหนามเจ็บหรือไม่เจ็บ
เออ โอเค
แค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ
ครับ
อ่ะอยู่ที่ความไวแล้วทีนี้อยู่ที่ความไวแล้วใครตอบข้อนี้ได้ให้